มันหายไปไหนวะ
ไวจังเลยวะ ลองไปดูฝั่งนู้นไหมพี่ใหญ่
ไป
ขอตังค์หน่อยค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะ ขอตังค์หน่อยค่ะ
หายไปไหนแล้วเนี่ย
น้อง เห็นผู้หญิงวิ่งมาทางนี้ไหม
เมื่อกี้ยังเห็นวิ่งมาทางนี้อยู่แล้วไปไหนวะ ลองไปดูทางนู้นอีกทีไหมพี่ใหญ่
ไป
อ้าวเฮ้ย มอไซค์หายไปไหนวะ กูทำไงดีวะ โหย
เพชรอยู่ไหน
เออ เมื่อกี้ฉันวิ่งมาแล้วใส่หน้ารถมอไซค์คันนึงอะพี่ พอฉันกลับมาก็ไม่เจอมอไซค์คันนั้นแล้วอะ
แกว่าอะไรนะ แกโง่จริงเลยนะ เพชรมูลค่ามหาศาลขนาดนั้นน่ะ แกปล่อยให้หลุดมือไปได้ยังไง แล้วจะทำไงเนี่ย
นั่นไงพี่ รีบตามไปสิ
มาทำไง จริงๆเลย
นั่นไงพี่รีบตามไปสิ
โอ้แล้วตามอยู่ เจน มันเข้าไปในหมู่บ้านแล้ววะ ทำไงดี
ก็รีบตามเข้าไปสิ
เอางั้นเหรอเออ มันไปไหนแล้ววะ ซอยนี้เหรอวะ ไปไหนแล้ววะ
ซอยนี้ก็ซอยสุดท้ายแล้วลองเข้าไปดูดิมันอยู่ซอยนี้แหละ
เออ
จอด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  พี่รอฉันอยู่ตรงนี้นะเดี๋ยวฉันรีบมา เพชรหายไปไหนวะ ทำไงดีวะเรา ซวยแล้วสิ พี่ ทำไงดีอะฉันหาเพชรไม่เจออะ
เดี๋ยว ขอคิดแป๊บ ตรงนี้แล้วกัน มานี่ อยู่นิ่งๆ เอาชุดไปเปลี่ยนซะ เดี๋ยวสิ
คุณคะ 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 ช่วยฉันด้วยค่ะ คุณคะ ช่วยฉันด้วยค่ะ มีคนกำลังตามฉันมาค่ะ
งั้นคุณเข้ามาหลบข้างในก่อนนะครับ
ค่ะ
คุณไม่เป็นไรนะครับ
ไม่เป็นไรค่ะ คุณคะ ฉันหิวน้ำมากเลยค่ะ
งั้นคุณรอสักครู่นะครับ เดี๋ยวผมไปเอาน้ำมาให้
ค่ะ
อุ้ยตกใจหมดเลย นี่คำน้ำ
เพชรอยู่ไหน
คุณพูดถึงเรื่องอะไรครับ
คุณรู้ว่าฉันหมายถึงอะไร ฉันถามว่าเพชรอยู่ไหน
คุณใจเย็นครับ เพชรอยู่ที่ห้องครับ
ก็นำไปสิ เร็วๆ
อย่านะครับใจเย็นครับ
เรียบร้อยดีใช่ไหม
มันไม่ยอมบอกอ่ะ แต่ฉันมัดมันไว้อยู่ในห้อง
เดี๋ยวฉันจัดการมันเอง แกเอาเพชรไปซ่อนไว้ไหน บอกมาเดี๋ยวนี้ ฉันถามว่าแกเอาเพชรไปซ่อนไว้ไหน
ลองดูในถุงบนที่นอนสิพี่
หยุดนะ อย่าขยับ เอามือไขว้หลัง
เจน นี่พ่อเธอใช่ไหม นี่เธอทำบ้าอะไรเนี่ย
ฉันขอโทษ ฉันโดนบังคับอ่ะ
คู่ขาของคุณอยู่ไหน คุณรู้จักไอ้หมอนี่ไหม
ฉันไม่รู้จักใครทั้งนั้นแหละ ฉันทำคนเดียว
นี่คุณยังจะปกป้องมันอยู่เหรอ อ่ะ งั้นดูนี่ซะ เห็นแบบนี้แล้วอ่ะ คุณยังจะปกป้องมันอยู่ไหม
ร่วมมือกับเราเถอะ โทษหนักจะได้เป็นเบา เราจะช่วยคุณเอง
อีนางงูพิษ ฉันรู้จักพวกแก
ขอโทษนะ ก็แกหักหลังฉันก่อน แกนอกใจฉันไปมีผู้หญิงคนอื่น
ไปเอาตัวไป
ไป ไป